ติดตามครับ อย่านึกออกครับ อีกทีนะครับเป็นคนครับ มาจากอำเภอหลังวันครับ
ไม่ว่าเข้าใจผิดแต่วันนี้
ครับ
หนึ่งสองสาม
อีกทีครับ
อันหนึ่
เอานะครับผม
งสองสาม
อีกทีมาเลยครับ
อันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย
ลงเลยมาบ้านลุงพลมื้อนี้มาบ้านลุงพลบ้านลุงพล
ก็
มาไอ้เลยครับ
มาบ้านลุงพล
โอ้โหครับ
ใช่ทาง
ดีนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
ต้องได้ละจ้ะ
บ้าวต่อยกกอกครับที่เห็นภาพ
บ่าวต้อยกกอก
ครับที่เห็นภาพนี้
ครับ
พิมพ์มาบ่าวต้อยกกอก
เลยครับ นี่
ครับ
มาจ้ะ
ครับเป็นพิมพ์คำมาจังสี่เลยหนูเบิ่ง
เอออะไรก็กองครับ
จ้าจ้าจ้าบ่าวต้อยกก
เห็นอ่า เห็นเห็นเอ่อตอนนี้เลยครับ ผมเห็นรูปงามๆตอนนี้เลย
จ้าทายไว้ในพิมพ์ไปถ้าเบิ่งในลูก
อ่านี่ถ่ายไว้แน่นี่ผู้สาว ที่เห็น
ทายเอาทุกข่อยน้ำได้ไหมล่ะให้ทุกข่อยได้เห็นจากของได้ไหมล่ะ
น่ารักนะครับ
เออที่เห็นอ่าที่ถ่ายรูปเมื่อกี้นี่ทั้งเบิดเลยในตอนนี้สดๆร้อนๆเลย
มีเอฟซีครับเอฟซีครับ
เออ เออทาย
อ่าติดตามแน่ติดตามแน่
เอฟซี
เออนี่
มีคนครับ
แชร์ให้เบิดเนี่ยเนี่ย
ครับ
อันซ่องไหนสันน่ะติดตามยังติดตามยัง
บ่าวต้อยกกอกใช่แล้วแน่แล้วบอก
แน่แน่ บ้าวต่อยกกอก
นี่ทายติดตามเพื่อนแน่
อ่าติดตามไปแน่เปิดยูทูบเลยเปิดยูทูบเลยครับ
ติดตามติดตามให้ไปเบอร์
นี่เน็ตบ่
นี่นี่
ยูทูบที่เห็นตอนนี้เลยนะ
ค่ะ
อันนี้ครับเอฟซีครับ
นี่อีกช่องหนึ่ง
อ่าสวยๆงามๆหล่อๆเลย
มาเป็นคนครับ
พิมพ์ภาษาไทยเดี๋ยวมันเด้งอยู่นี่ครับ ไอกาอี
นะครับ เอาเลยครับ
อะไร
อันนี้ครับ
พอแล้วเหรอไปดิวอันนี้ลูก
เอาเลยครับ
ไปบายท่าไปบายท่าอีกหนึ่ง ไปบายท่าตอนนี้จ้ะ
ครับ
ไปไหว้ธาตุต่อบัดนี้ ใช่ล่ะ
ท่านนั้นครับเอาหาอะไรแล้วท่านนั้นครับท่านนั้นครับ ไอ้ชีนะอับอนุครับ
วันนี้ไม่มีการบริจาค
พระนาอะนุครับ
อะไรนะคะ ทำไมล่ะที่ไม่ไปนะคะ
เอาเลยครับ
จะขึ้นรถแล้วเดี๋ยวจะไปนครพนม
ผมที่ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ
เลยครับ ชีครับ นะครับ เออห้ามไออยู่ครับ ไออยู่รถเป็นควันครับ
คุณแม่สิไปทางใดกันต่อเนาะคุณแม่
นะครับ
ไปไหว้ธาตุ
อ๋อไปไหว้ธาตุนะครับ
ไปไหว้ธาตุจ้า
ครับตอนนี้ครับเออ โอ้
เปิดเบิ่งในช่องแล้วก็เห็น เปิดเบิ่ง
ไปช่องใดก็มีแตลุคนละ
จังใดก็เห็นแล้วว่าอยากมาเบิ่งนะครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ
เพื่อนเราก็ฝากที่คุณจะบอกก่อน คลิปชาแนลด้วยจ้าเด้อ
นะเอาเอาคลิป
คลิปทำเนี่ยครับ
จ้า
เฮ็ดเกี่ยวกับหยังครับผมตอนนี้ทั่วไปบอกครับเฮ็ดอาหารบอกครับ
จ้าให้กับกินเกี่ยวกับกินนะคะ
อ่าเกี่ยวกับกินนะครับ เกี่ยวกับเที่ยวกับกินนะครับคลิป ชาแนล
คลิปทำเนี่ยครับ
อ้าวเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์
อันนี้เอาไอ้ท่านท่านหนึ่งครับ เอาไอ้หนึ่งครับ
ไปไม่ย่าย่าน่ะเราไป
ครับหนึ่งครับ
ฝากช่องด้วยนะครับนะครับคุณแก้ม
มาสามเทียยังมาพอลุงพลจะเทียเลยเนาะ
ลุงคนไอเฮลครับ ไอเฮลครับ
เห็นอยู่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ติดตามครับเขาไอ ไอเฮลครับเฮล ครับหนึ่งครับ ครับ ครับ โอเคอากาศดีครับ ครับ โอ้โหอากาศดีครับ กดติดตามมาโน่กด
สวัสดีค่ะคุณแม่
กดคลิปนี้ครับ